จากสภาพสังคมไทยในปัจจุบัน ที่เป็นสังคมแห่งการแข่งขัน เป็นยุคที่เศรษฐกิจคือเงื่อนไขสำคัญที่จะกำหนดคุณภาพชีวิตของคนในสังคม สาเหตุดังกล่าวทำให้เกิดช่องว่างของคนในสังคมมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ผู้คนที่ขาดโอกาสและอยู่ในฐานะของผู้ที่ไร้ความสามารถในการแข่งขัน ก็จะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพชีวิตที่ต่ำ และกลายเป็นปัญหาของสังคมไปในที่สุด บุคคลกลุ่มนี้มิได้ต้องการเกิดมาเพื่อเป็นปัญหาหรือเป็นภาระของใคร หากแต่ต้องการยืนหยัดด้วยกำลังของตนเอง เพียงแต่พวกเขาขาดผู้ที่มีความเข้าใจและมีความสามารถ ในการช่วยเหลือชี้นำพวกเขาได้อย่างจริงจัง และจากปัญหาดังกล่าวจึงทำให้ผู้ชายชื่อบรรจง โซะมณี ผู้ซึ่งสละตนเพื่อส่วนรวม และบำเพ็ญตนเป็นสาธารณกุศลมาโดยตลอด มีแนวคิดที่จะเกื้อกูลผู้ด้อยโอกาส ลดช่องว่างทางสังคม และประสานความเป็นหนึ่งเดียวกันของพี่น้องทุกๆคน และทุกๆศาสนาในประเทศไทย ซึ่งกลายเป็นปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งอยู่ในขณะนี้ จากแนวความคิดดังกล่าว จึงได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อคุณธรรมขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2534 เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือสังคม มูลนิธิได้สร้างสรรค์กิจกรรมทางสังคมอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ โครงการกองทุนช่วยเหลือครอบครัวคุณธรรม บริการบ้านพักคนชราที่ถูกทอดทิ้ง ขาดคนดูแล บริการรถพยาบาล รับส่งผู้ป่วย ผู้เสียชีวิตตลอด 24 ชั่วโมง บริจาคโลงศพแก่ผู้ยากไร้ รวมทั้งจัดเปิดอบรมและเผยแพร่คุณธรรมทางศาสนา โดยเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ในด้านต่างๆมากมาย แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับงานบริการช่วยเหลือสาธารณะในยุคปัจจุบัน จึงมีความคิดริเริ่มที่จะจัดสื่อวิทยุโทรทัศน์ เพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากขึ้น มูลนิธิเพื่อคุณธรรมจึงได้ผลิตสื่อทางวิทยุและโทรทัศน์ เพื่อเป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร การประสานความช่วยเหลือ และเป็นแหล่งในการเผยแพร่แหล่งการเรียนรู้ในด้านต่างๆ โดยมีเจตนารมณ์เพื่อขยายบทบาทการสร้างดุลยภาพในเรื่องของการสื่อสาร ตลอดจนสามารถพัฒนาสื่อให้เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ประโยชน์และสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นระหว่างคนในสังคม โดยสรรหาบุคลากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการสร้างสรรค์สื่อวิทยุโทรทัศน์ และคัดสรรอุปกรณ์ที่มีคุณภาพมาใช้ในการผลิต จัดสร้างห้องจัดรายการวิทยุที่มีการออกอากาศสด 24 ชั่วโมง ทางคลื่น FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ จัดสร้างห้องบันทึกเทปโทรทัศน์ ห้องตัดต่อวิดีโอ ห้องสวิตเชอร์ควบคุมที่ครบวงจร ในด้านการตัดต่อนั้น ใช้ระบบนอนลิเนียร์ที่ทันสมัย ใช้โปรแกรมที่มีประสิทธิภาพเป็นที่นิยมในสตูดิโอใหญ่ๆ และสถานีโทรทัศน์ทั่วไป ด้านการถ่ายทำรายการ ใช้ระบบกล้องที่ทันสมัยสมบูรณ์แบบ ดำเนินรายการและถ่ายทอดสดตรงจากสตูดิโอของมูลนิธิ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ควบคุมการผลิตที่มีความสามารถสูง โดยยิงสัญญาณผ่านจานไมโครเวฟ เพื่อแพร่ภาพออกอากาศสด ผ่านทางดาวเทียม ช่อง MV2 ช่อง TTV2 และส่งเทปออกอากาศ โดยใช้ระบบเบต้าแคมในการออกอากาศ ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานในการออกอากาศในปัจจุบัน ในด้านของผู้ดำเนินรายการและวิทยากรล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้ในด้านต่างๆ มาพูดคุย เสวนา ในสาระของการเป็นคนดีของสังคม สามารถให้คำแนะนำปรึกษา และให้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง ซึ่งสื่อที่ผลิตขึ้นนี้ถูกนำเสนอผ่านรายการสัจจะชีวิต ออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 25 นาที ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 และรายการคุณธรรมชีวิต ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีที่ 1 และ 3 ของเดือน เวลา 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 หรือ NBT รายการทีวีมุสลิม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์ TTV 2 รายการมุสลิมยามเช้า ออกอากาศทุกวัน เวลา 4 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง MV2 และสถานีวิทยุคลื่นคุณธรรม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ตลอด 24 ชั่วโมง และจากข้างต้นที่กล่าวมานี้เอง มูลนิธิเพื่อคุณธรรมจึงได้คิดริเริ่มที่จะจัดทำรายการเกี่ยวกับบุคคลที่เป็นตัวอย่างของสังคม มีแนวความคิดในการดำเนินวิถีชีวิต ที่จะสามารถถ่ายทอดและเป็นแบบอย่างให้กับผู้ชมเกิดความสำนึกที่ดีต่อสังคม และอุทิศตนในการสร้างสรรค์ความดี เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข มีชีวิตที่พอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้ตั้งช่วงรายการว่า สื่อสีขาว โดยการเฟ้นหาบุคคลที่จะสามารถเป็นแบบอย่างแก่สังคมได้ อย่างเช่น คุณชนาการสุขโต ผู้สละตนเพื่อดูแลบ้านเด็กอ่อนศรีนครินทร์ มานำเสนอในรายการเป็นตอนแรก และได้คัดสรรและเฟ้นหาบุคคลที่มีแนวความคิดดี การดำเนินชีวิตแบบพอเพียง มานำเสนอในโอกาสต่อไปอีกด้วย ดังปณิธานของคุณบรรจงโสมณี ประธานมูลนิธิเพื่อคุณธรรมที่ว่า จะขออาสาทำความดีตลอดไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่